ขอโอกาสสอบถามเจ้าค่ะช่วงหลังๆที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานไม่เกิดวิปัสสนูกิเลสเลยมีเพียงถีนมิทธะก็คือความง่วงเหงาหานอน ไม่ทราบว่าเป็นปกติที่ไม่เกิดวิปัสสนูกิเลสปกติค่ะเพราะคุณยัง ยังไม่เจอด่านจากจิตตานุปัสสนาไปธรรมานุปัสสนา ตอนจิตตานุปัสสนาเนี่ยแหละวิปัสสนูกิเลสจะมาครับยิ่งคุณกำหนดเกิดดับรูปนามพระไตรลักษณ์ได้นะครับคุณทันคล่องแคล่วว่องไว เดี๋ยวอยู่ดีๆมันรั่วไปเฉยๆ เพราะว่าวิปัสสนูกิเลสคือจะมาก็ต่อเมื่อคุณทำถูก คนทำวิปัสสนากำหนดได้ถูกกำหนดปัจจุบันได้ ปัจจุบันเกิดดับรูปนามพระไตรลักษณ์ ปฏิจจสมุปบาท คุณทำได้หมดห้าข้อคล่องแคล่วว่องไวเข้าใจ ไม่ไม่ใช่เข้าใจในคำพูดนะ ไม่ใช่เข้าใจว่า พระไตรลักษณ์แปลว่าอะไรไอ้คำแปลพวกนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะคนละสภาวะเลย เข้าใจก็คืออ๋อเกิดดับมันเป็นอย่างนี้เองมีเกิดก็ต้องมีดับ เราจะยื้อไว้ไม่ได้ เราจะห้ามไว้ไม่ได้มันแค่ มันแค่แค่เกิดนะตอนนี้เดี๋ยวมันก็ไป ดังนั้นพอโยมโยมผู้หญิงถึงอาตมาไม่อยากเทศลึกเพราะว่า แค่คู่ก็ไม่ไหวแล้ว เกิดดับไม่ได้แล้วตัดใจไม่ได้ปลงไม่ได้แล้ว เพราะโยมเป็นผู้ครองเรือนอาตมาก็เลยเอาเอาแค่นี้พอแค่นี้พอ ว่างๆก็กระทุ้งมั่ง นะเพราะบางคนเนี่ยถามมาดีสภาวะได้ขอกระทุ้งไปนิดเดียวเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวหลุดเลย เดี๋ยวก้าวกระโดดเลย โยมผู้หญิง แต่โยมผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ครองเรือนก็ติดญาติพี่น้องโยมไปไม่ได้ค่ะอะไรไม่ได้ค่ะก็อยู่อย่างคำถามเมื่อกี้เห็นไหม จะสร้างได้ไหมจะอะไรได้ไหมคือไม่มีความมั่นใจ อาตมาก็ต้องตอบแนวนี้ไปให้โยมผู้หญิง นะ ถีนมิทธะนี่นี่ยกระดับคำถามยกระดับอีกงานก็คือ ไปอ่านมาแล้วแสดงว่าไปอ่านวิปัสสนูกิเลสมาแล้ว และใช้คำว่าถีนมิทธะได้ มันเป็นหนึ่งในสิบของวิปัสสนูกิเลสถีนมิทธะ เนี่ย แล้วมาคราวที่แล้วที่บอกโยมเขียนยาวมาเลยอาตมาก็บอกเนี่ยไปดูอ่านไปดูวิปัสสนูกิเลส เพราะมันยังมีอยู่ข้อหนึ่ง อยากจะบอกให้โลกนี้มาปฏิบัติกรรมฐานอยากจะแบบ คือสรรเสริญคุณ ประโยชน์ของวิปัสสนามันฟูอ่ะใจมันฟูอยากจะเล่าสู่กันฟังอยากชวนพี่น้องอยากพ่อแม่จะ พามาปฏิบัติให้หมดเลยนี่คือกิเลสของวิปัสสนาตัวหนึ่ง นะ